เดี๋ยวครูจะให้น้องหานนะครับถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายนะระหว่างรถแท็กซี่กับรถกระบะนะครับโอเคเปิดไฟฉุกเฉินครับ การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังเขารู้ว่าเรากำลังจะถอยหลังเทียบฟุตบาทนะให้ข้างหลังเขาระวังเราแล้วก็ป้องกันไม่ให้เขาขับขึ้นมาบังตรงช่องที่เราจะถอยจอดด้วยนะครับและอีกอันนึงก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยนำหน้ารถมาจอดในช่องที่เราต้องการจะถอยนะโอเคครับปล่อยเบรกก่อนครับแล้วก็ปล่อยครับเบาๆโอเค ให้ข้างรถทางด้านซ้ายนะครับห่างจากรถแท็กซี่ประมาณ1เมตรนะแล้วก็มาหยุดตรงท้ายรถเรานะครับมาตรงกับท้ายรถแท็กซี่เลยโอเคขึ้นไปนิดนึงครับอาจจะมองกระจกมองข้างนะครับหรืออาจจะเหลียวไปมองก็ได้ไปนิดนึง ได้แล้วหยุดเลยครับ ได้เลยนะหยุดปุ๊บ แล้วก็ เข้าเกียร์ถอยหลังจากเกียร์หนึ่งลงมาว่างก่อนแล้วดันขวาสุดดันลง โอเคเราจะถอยเข้าจอดทางด้านซ้ายใช่ไหมหมุนซ้ายให้สุดเลยครับ แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านขวา ปล่อยรถไหลครับ ระวังรถข้างหลังด้วยนะ แล้วดูหน้ารถด้วยโอเคปลอดภัยมองกระจกมองข้างด้านขวาครับให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับ ไฟหน้าด้านซ้ายของรถกระบะไปนิดนึง อีกครับ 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 ให้ตรงอีกนิดนึงครับ เยอะ เมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมเอาคืนขวากลับครับให้โลโก้หงายขึ้นมาสองอย่าไปหงายมือนับหนึ่ง นับสองนี่คือ โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งหรือด้านกว้างขึ้นมาเนี่ยสองครั้งก็คือพวงมาลัยตรงรถตรงนะโอเคครับเบรกไม่กดนะครับปล่อยครับเบาๆมองด้ามจับประตูครับ โอเคปล่อยครับเบาๆครับมองด้ามจับประตูอันนี้นะให้อยู่ตรงกับฟุตบาท นิดนึงพอหยุดครับแล้วก็ หมุนขวาให้สุดเลยโอเคค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุนไปให้สุดเลยไม่ต้องหมุนเร็วหมุนแรงนะค่อยๆหมุนถ้าหมุนสุดปุ๊บ คืนไฟกลับมาทางซ้ายนิดนึงเพื่อป้องกันให้ระบบพวงมาลัย power เพื่อป้องกันให้ระบบบังคับเลี้ยวเสียเร็วนะโอเคเบรกไม่กดนะครับเท้าอยู่ที่แป้นเบรกไว้ ปล่อยครับเบาๆครับ มองหน้ารถนะครับว่าจะปาดชนแท็กซี่ไหม ปล่อยรถไหลช้าๆมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับจะชนฟุตบาทไหม ปล่อยรถไหลช้าๆ ถ้าถอยจะชนฟุตบาทหยุดปุ๊บพอช่องมันแคบคืนกลับให้ล้อตรง ให้โลโก้หงายมาสองครั้งนับหนึ่งนับสองแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง เนื่องจากช่องเหยียบท้ายสุดนะครับเหยียบท้ายสุดเนื่องจากช่องแคบ นะครับเราอาจจะถอยไม่ได้ในครั้งเดียวต้องรู้วิธีแก้ไขนะโอเคเข้าเกียร์หนึ่งครับ หน้ารถเอียงทางด้านไหนครับ เอียงขวาเอาเกียร์หมุนซ้ายให้สุดเลย สุดเลยครับสุดเลยโอเคปล่อยรถไหลครับหน้ารถก็จะปัดเข้ามาทางด้านซ้ายนะ อีกนิดนึงระวังหน้ารถเราชนแท็กซี่ด้วยอีกนิดนึงครับ พอหยุดแล้วก็เมื่อกี้เราหมุนอะไรครับเมื่อกี้เราหมุนซ้ายโอเคขึ้นขวากลับ2รอบนับ1นับ2โอเคเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ถ้ามองกระจกมองข้างด้านซ้ายจะเห็นว่า ท้ายรถเราเอียงซ้ายใช่ไหมโอเคหมุนขวาไป1รอบเอียงด้านในหมุนตรงข้ามหมุนไปก่อนครับ1รอบหมุนขวาไป1รอบก่อน โอเค นั่นแหละคือ1รอบแหละปล่อยรถไหลช้าๆดูกระจกซ้ายครับ ท้ายรถก็จะตรงนะครับแล้วมองข้างหลังด้วย นะครับว่าจะชนรถกระบะที่อยู่ด้านหลังไหมตรงแล้วหยุดโอเคเมื่อกี้เราหมุนขวาใช่ไหมคืนซ้าย1รอบ โอเคเข้าเกียร์ว่างครับ เหยียบให้สุดครับเข้าเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือดึงเบรกมือครับน้องฮาน โอเคครับ สมมติเราจะขับออกนะ มองข้างหน้าถ้าเราหมุนขวาออกเลยได้ไหม ไม่ได้โอเคเหยียบท้ายสุดครับ แล้วก็ลดเบรกมือลง แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง ดันขวาสุดดันลงโอเคถ้ามีกล้องมองกล้อง นะครับถ้ากล้องไม่มีก็ต้องมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวานะโอเคครับถอยครับ หรือมองกระจกมองข้างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ หรือ มองกระจกมองหลังก็ได้นะครับหรือจะหันไปมองข้างหลังนี้ก็ได้โอเคถอยนิดนึง นิดนึงครับพอ โอเคได้ละ แป๊บนึงรีบเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าก่อนเกียร์หนึ่งก่อนเหยียบให้สุด เพื่อดักทางไม่ให้รถถอยหลังไปชนรถข้างหลังก็นะโอเคจับว่างซ้ายขึ้น แล้วก็หมุนพวงมาลัยขวาให้สุดเลย โอเคครับแล้วมองกระจกมองข้างด้านขวาโอเคไม่มีใครนะครับปล่อยรถไหลช้าๆนะครับหมุนให้สุดเลยนะสุดแล้วน่าจะพ้นช้าๆครับช้าๆมองกระจกมองข้างด้านขวา โอเคโอเคพอหน้า เฉียงมาประมาณ45องศาครับคืออะไรกลับให้ล้อตรงโอเคเหยียบคลัตช์ไว้ก่อนนะเหยียบคลัตช์ไว้ก่อนยังไม่ครบ โอเคพอละแล้วก็ตอนนี้ถ้าเรามองจากกระจกเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลยว่าจะมีรถข้างหลังมาหรือเปล่านะเอาหันศีรษะไปมองเดี๋ยวมาแล้วเห็นปะเอาหันศีรษะไปมองนั่นแหละครับถูกต้องเลยนะถ้ามองจากกระจกเนี่ยเป็นจุดบอดเลยนะต้องระวังโอเคไปมองใหม่มีใครไหมครับ
มองไม่เห็น ไม่มีครับ
ไม่มีใครปล่อยรถไปครับ โอเคนะแล้วก็หมุนซ้ายเลยหมุนซ้ายครับ ถูกต้องโอเค เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับสวัสดีครับ